โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับวันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานไปอีกหนึ่งลำนะครับ วันนี้เป็นคิวของเจ้า Forza 350 รถ Big Scooter ยอดนิยมอีกคันหนึ่งที่เรียกว่าไม่ตกเทรนด์ไม่ตกกระแสเลยทีเดียวนี่นะครับ เจ้า Forza 350 คันนี้นะครับ วันนี้ลูกค้าเลือกจัดชุดจำเป็นที่เรียกว่าพรุ่งนี้พร้อมจะต้องออกทริป นะฮะนี่ครับ หลักการของการออกทริปถ้าไม่มีกล่องไม่มีปี๊บหลัง หรือไม่มีกล่องหลังเนี่ยนะก็เรียกว่าแบกของกันเหนื่อยเลยทีเดียวนะเพื่อนนะ ดังนั้นแล้วนะครับเจ้า Forza 350 คันนี้นะครับ ตัวเจ้าของจึงเลือกจัดชุดปี๊บอลูมิเนียม Panther 55 ลิตรนะครับเอาไว้ใส่ของเพื่อจะต้องการเดินทางพรุ่งนี้นี่เองนะครับพรุ่งนี้แต่เช้าเลยนี่ฮะความจุ 55 ลิตรสามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกได้1ใบนั้นเพื่อนนะ แล้วก็ ติดตั้งเบาะพิงให้เรียบร้อย นะครับในส่วนของตัวForza 350 เราจัดการจัดเปลี่ยนกันตกให้เรียบร้อยครับตัวนี้ฮะ หรือว่าเหล็กจับท้ายเบาะในศัพท์ของ Honda เขานะครับแต่สิ่งสำคัญที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ก็คือตัว rack ท้ายนั่นเองนะครับ rack ท้ายตัวนี้นะครับเป็นของ Revolution ของแท้ๆเลยนะตัว Revolution ครับกับ GTR เนี่ยหน้าตาเขาจะคล้ายๆกันเพียงแต่ต่างที่จุดยึดตรงบริเวณขาที่ผมกำลังชี้นิ้วอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะตัวนี้นะครับตัวขาตัวนี้เนี่ยเปิดแฟลชนิดนึง ตัวขาตัวนี้ครับของ Revolution จะหนากว่าของ GTR นี่ครับ นี่ฮะทั้งหน้าและหลังนะครับน็อตที่ให้มาเป็นน็อตสแตนเลสทั้งหมด นี่ครับเป็นน็อตสแตนเลสทั้งหมด นะแข็งแรงแล้วก็ดูสวยงามดูเนียบเลยทีเดียวสำหรับ ตัว rack ท้ายของ Revolution นะครับซึ่งเขาสามารถตัว rack ท้ายเขาเนี่ยเป็นลักษณะ Universal สามารถที่จะใส่ถาด กล่องพลาสติกหรือปี๊บอลูมิเนียมได้หลากหลายยี่ห้อเลย นี่ครับ เมื่อเราติดตั้งแล้วตัวนี้เป็นตัว X Series นี่ครับเมื่อเราติดตั้งแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ นี่ดูเท่ๆเลย อีกหนึ่งสิ่งจำเป็นของการเดินทางต่างจังหวัดนะใครที่เคยขับรถออกต่างจังหวัดโดยเฉพาะเวลาที่พลบค่ำหรือกลางคืนจะเข้าใจดีว่ารถ Forza 350 ของเราเนี่ยนะไฟหน้า LED สีขาวของเขาหล่อๆเท่ๆตัวนี้มันไม่พอนะเพื่อนนะดังนั้นแล้วเนี่ยลูกค้าจึงเลือกที่จะจัดชุด ไฟ LED ของ OAK นะครับมาตรฐานตัวนี้เป็นขนาด 50 วัตต์เป็นมินิ นะครับสวิตช์ไฟเนี่ยสวิตช์ไฟเป็นตัวพรีเมียมแบบนี้เลยนี่ครับ เป็นสวิตช์ไฟพรีเมียมแบบนี้เลยครับปึ๊บ นี่ครับเราติดตั้งให้บริเวณนี้นะแล้วก็ตัวสวิตช์ไฟเนี่ยสวิตช์เขาจะเป็นสวิตช์กันน้ำนี่ฮะผมไม่ได้ดูสวิตช์ก่อนนะสวิตช์เป็นสวิตช์กันน้ำแล้วก็ทำจากอลูมิเนียม CNC แบบนี้เลย นะครับเนื่องจากว่าลูกค้าสั่งจัดชุด บาร์กลางแฮนด์นะครับก็เลยมีพื้นที่ให้เราสามารถที่จะจัดตัวสวิตช์ไฟบริเวณนี้ได้นี่ครับ โอเค เปิดไฟนิดนึงให้ดู ฟึบ แสงนะครับอันนี้เราทดสอบ ปึ๊บนี่ครับ อันนี้เป็นไฟตัวนี้เป็น50 วัตต์มินิยึดกับบังโคลนนะครับโดยที่ลูกค้าไม่ได้ใช้ crash bar นะครับอันนี้เป็นไฟสูง สีเหลืองเป็นไฟต่ำเขาจะมี2สีนะครับก็คือขาวกับเหลืองนะครับสีเหลืองเป็นไฟต่ำ สีขาวเป็นไฟสูงครับนี่ฮะ ถ้าเราเปิดไฟต่ำกดหน้าลงนิดนึงนะครับขี่ในเมืองได้ปกติเลยทีเดียว นะครับนี่ ตำแหน่งที่เราติดตั้งนะครับเราติดตั้งอยู่บริเวณที่ตัวบังโคลนตัวบริเวณนี้ครับ เหตุผลที่เราคว่ำลงเนี่ยนะเพื่อนนะเหตุผลที่เราคว่ำลงเพราะว่าเราต้องการหนีพื้นที่ช่วงยุบ นะครับถ้าเราเอาตั้งขึ้นบริเวณนี้ครับ จังหวะที่เราขี่ทางไกลแล้วบังเอิญตกหลุมหนักๆนะครับช่วงโช้คมันยุบลงมามากๆเนี่ยตัวชุดสีบริเวณนี้ครับเขาจะมีโอกาสที่จะกลับลงมากระแทกกับตัวชุดไฟถ้าเราทำการตั้งขึ้นนะเพราะฉะนั้นเวลาเราติดตั้งชุดไฟ ให้กับเจ้า Forza 350 โดยใช้ชุดยึด OAK มาตรฐาน CNC ตัวนี้นะครับนี่ฮะ อันนี้ส่วนตัวผมชอบมากเลยนะนี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับเราจึงติดกับหัวให้นะครับบริเวณนี้นี่ครับ นี่ครับ ก็มาดูสวยงามเลยทีเดียว ลงตัวลงตัวปึ๊บนี่ครับ โอเคก็ ไปใช้งานได้ออกเดินทางได้เตรียมพร้อมกันไปนะครับผมสนนราคาทั้งเซ็ตนะครับ ตัวแหลกท้ายปี๊บอลูมิเนียม กันตก Forza 300 Honda แท้ๆนะครับชุดไฟสปอตไลท์ของ OAK พร้อมขายึด นะครับ สวิตช์กันน้ำชุดสายไฟแบบพรีเมียมนะครับแล้วก็ ค่าบริการติดตั้งชุดสายไฟค่าบริการเดินระบบไฟนะเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมเลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรานะครับเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตอีกทีหนึ่งวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ